มีใครที่อยากจะแก้นิสัยขี้อิจฉาบ้างไหมคะ ครูก็เป็นนะขี้อิจฉาตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ ยังรู้ตัวอยู่รู้ตนเองนะคะว่ายังอิจฉาคนอื่นอยู่นะ ก็พยายามที่จะตั้งสติมีสมาธินะคะแล้วก็รู้ตามความเป็นจริงนะว่าการมาเกิดเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ค่ะที่เรามีจิตวิญญาณใช่ไหมคะที่เป็นพลังงานอะ ที่มาสวมร่างนี้ร่างกายเนื้อนี้นะคะ แล้วก็มาเกิดบนโลกสามมิติโลกแห่งวัตถุนี้นะคะ คือมันบังเอิญว่ามันต้องลืมไงฮะมันต้องลืมว่าเราน่ะตัวตนจริงๆอ่ะเป็นใคร มันก็เลยทำให้เราอ่ะมองคนอื่นมองออกนอกตัวเอง ด้วยกฎการดำรงอยู่ของโลกมิติที่3อะค่ะมันเหมือนมันจะต้องมองวัตถุมองสิ่งอื่นมองผู้อื่น มองวิถีชีวิตของคนอื่นนะคะแล้วก็ลืมตัวลืมตนลืม กายลืมใจของตัวเองคือไม่เข้าสู่ภายในของตัวเองนะคะ เที่ยวแต่จะสอดส่องเปรียบเทียบมองดูคนอื่นผู้อื่นสิ่งอื่นนอกตัวอยู่เสมอๆมันก็เลยติดนิสัย ที่จะต้อง เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็การมาเกิดที่ทำให้เราลืมเนี่ย มันก็เลยลืมว่าจริงๆแล้วอะค่ะทุกจิตวิญญาณอะที่เขามาเกิดรวมทั้งเราด้วยนะที่ลงมาเกิดเนี่ย มีภารกิจจิตวิญญาณของแต่ละคน ที่จะมามีประสบการณ์ที่จะมาเรียนรู้ในโลกมิติที่3เนี่ย ต่างดวงจิตวิญญาณต่างคนนะคะก็มีภารกิจมีหน้าที่ที่จะต้องทำของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็การที่ลงมาเล่นนะคะลงมาเล่นละครใน เมืองจำลองนี้นะคะในโฮโลแกรมนี้เนี่ย คือแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีสัญญาวิญญาณลงมาว่าอยากจะมาเล่น เป็นบทบาทนู้นนั่นนี่นะคะเป็นคนรวยเป็นคนประสบความสำเร็จเป็นดาราดังเป็นนักร้องมีชื่อเสียงเป็นคนรวยเป็น สิ่งที่แบบ ดูดีสวยงามเลิศหรูนะคะมีไลฟ์สไตล์ที่ดี มีหน้าตารูปร่างที่สะสวย สิ่งเหล่านั้นอะ เป็นสิ่งที่ โลกกายภาพอะค่ะ มันทำงานของมันมันคือเกมของการเล่นของโลกสามมิติ และณปัจจุบันน่ะมันมีสื่อโซเชียล ซึ่งตรงเนี้ย มันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งของผู้ที่ต้องการควบคุมเราอ่ะเขาใช้นะคะเขาใช้เพื่อที่จะ ให้ ผู้คนนะคะแสดงออกถึงความ ด้านดีอะค่ะด้านดีด้าน perfect นะคะของตัวเองออกมาแล้วก็โชว์กันอวดกันในสื่อโซเชียล มันก็เลย ทำให้เราอะหลงอยู่ในเกมนะคะเราก็เสพสื่อเสพอะไรกันไป แล้วก็รู้สึกว่าหุ้ยทำไมชีวิตเขาดีดีนะคะ คนนั้นสวยมากเลยขาวมากเลยรวยมากเลยรูปร่างก็ดีไลฟ์สไตล์ก็ดี ได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆนะคะกินอาหารหรูๆประสบความสำเร็จนะคะทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย หลงอยู่ในเกมนั้นแล้วเราก็จะเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็จะ รู้สึกว่าเฮ้ยอิจฉานะคะเกิดความอิจฉากันเกิดขึ้นว่า โหแบบเราก็อยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างเขาบ้างจังเลยอะทำยังไงเรา จะมี โลกสิ่งของวัตถุอะค่ะทรัพย์สิน หน้าที่การงานรูปร่างหน้าตาอย่างเขาบ้างนะคะ นี่มันก็เป็นเกมของโลกสามมิติ ที่มันจะทำให้เราเนี่ย ส่งจิตออกนอกก็คือมองด้านนอกนะคะมองคนอื่นมองสิ่งอื่นอยู่ตลอดเวลา จนลืมเข้าสู่ภายในของตัวเอง แล้วก็ลืมภารกิจจิตวิญญาณของตัวเองลืมสัญญาวิญญาณของตัวเองแล้วก็ลืมว่าแต่ละคนนะคะเขาก็มีสัญญาวิญญาณมีภารกิจหน้าที่ของแต่ละคน ที่แต่ละคนอ่ะเขาก็เล่นไปตามบทบาทที่เขาอยากจะลงมาเล่น ซึ่งเราลืมไป เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมันทำให้ลืมใช่ไหมคะคือกฎเกณฑ์ของการใช้ชีวิตอยู่ใน โลกมิติที่3นี้คือทำให้ลืมว่าเราเคยเป็นใครมาก่อน มันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยากมีอยากเป็นอยากได้อย่างเขาบ้างทั้งที่นะคะ แต่ก่อนคือชาติที่แล้วนะคะหลายๆชาติที่เราเกิดตายเกิดตายเกิดตายมาเป็น พันๆหมื่นๆแสนๆล้านๆชาติเนี่ย เราทุกคนทุกจิตวิญญาณเคยเล่นมาหมดแล้วนะคะเคยเล่นเป็น คนรวยคนจนนะคะเล่นเป็น ผู้ที่ประสบความสำเร็จคนที่ล้มเหลว เป็นคนที่โด่งดังแล้วก็เป็นคนที่ ไม่มีคนรู้จัก เป็นมหาเศรษฐีเป็นยาจกคือเราได้เล่นกันมาทุกบทบาทแล้วแต่เราลืมนะคะ เราก็เลย มาติดกับดักของ กฎเกณฑ์ของโลกมิติที่3โลกแห่งวัตถุนี้ เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะเรียนรู้เท่านั้นแหละเพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็ เราต้องผ่านด่านโดยการเข้าเชื่อมต่อภายในอะค่ะเข้าไปข้างในของเราแล้วเราก็ต้อง มีสมาธิมีสติมีมุมมองของตัวตนที่สูงกว่า คือมองทะลุปุโป่งม่านพรางนี้นะเราถึงจะ ได้เรียนรู้แล้วก็ชนะเกมสามมิติแล้วก็ได้ใบปริญญานะคะหลุดออกจาก มหาลัยที่เรียกว่าโลกที่เป็นโลกสามมิตินี้ที่มันจะต้องทำให้อยู่ยากนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่มันท้าทาย เพื่อที่จะขยายจิตวิญญาณของเราอะค่ะถ้าเกิดว่าเราหลุดไปได้นะคะเราหลุดไปได้เราเรียนรู้ เรามองออกว่าโอ้ยเกมมันเล่นอะไรกับเรานะคะที่มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเนี่ย ที่ทำให้เราเนี่ยติดอยู่กับ ภาพลักษณ์ภายนอกติดอยู่กับวัตถุติดอยู่กับประสาทสัมผัสทั้ง5ที่เราได้รูปรสกลิ่นเสียงนะคะที่เราได้สัมผัสอะไรต่างๆเนี่ย เราติดอยู่ตรงเนี้ยแล้วเรา รู้ทันแล้ว เราออกได้อะคือเรามองทะลุม่านพรางไอ้โลกจำลองนี้โฮโลแกรมนี้ไปได้อะ เราก็จบการศึกษานะคะแล้วจิตวิญญาณแล้วก็จะขยายคือเติบโตพัฒนาขยายวิวัฒน์ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้สิ่งเหล่านี้ทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้กันทำไมต้องมานั่งอธิบายให้กันฟังกับคนที่ตื่นก่อนนะคะตื่นก่อนก็ต้องมานั่งอธิบายให้คนที่ ต้องการจบการศึกษาจากไอ้มหาลัยโลกนี้นะคะคือให้ตื่นรู้นั่นแหละว่า เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราทุกคนอ่ะ เคยเล่นมาทุกบทบาทแล้วเราทุกคนอ่ะเคยเป็นมา กันทุกคนแล้วคือมันมีความเท่าเทียมกันอยู่แล้วแต่ว่าณตอนนี้ที่เรามาเล่นกันเนี่ยเราก็แค่ลืมเท่านั้นเองแล้วเราก็ชอบ เปรียบเทียบนะคะคือติดแท็บ ในกฎเกณฑ์ของมิติที่3เท่านั้นเองที่จะเปรียบเทียบคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คิดว่านะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยด้อยค่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สูงส่งไม่เท่าเทียมกับคนอื่นนะคะเราขาดแคลนเรายากจนเราการศึกษาน้อยเราอ้วนเตี้ยดำ อะไรอีกคือไม่สวย จน อะไรอีกอะคืออะไรก็แล้วแต่ที่ เราชอบมองตัวเองว่าเราอะไม่มีความสามารถแล้วก็ไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ เท่าเทียมกับคนอื่น สิ่งนี้มันทำให้ คือมันทำให้เราคิดว่า เราอะขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา มันเลยเกิดมันเป็นสาเหตุหลักนะคะที่เราอิจฉาคนอื่น เพราะว่า เรายุ่งอยู่กับโลกภายนอก เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยุ่งอยู่กับโลกภายนอกด้วยกฎเกณฑ์มันด้วยแหละเราก็เลยหลงนะคะยุ่งอยู่กับโลกภายนอกแล้วก็ เรารู้สึกขาดแคลนนะคะเรารู้สึกขาดแคลนจากข้างในด้วยบาดแผลจากอดีตในชาตินี้และชาติที่แล้วที่แล้วที่แล้วที่มันติดตัวมาค่ะไอตัวอัตตาที่ว่ามันยึดติดเป็นยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนของตัวเรานะคะว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนนั้นคนนี้แล้วก็โดนดูถูกโดนเหยียดหยาม โดน อะไรอะโดนลดคุณค่าโดนเอาเปรียบที่เราคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อในการใช้ชีวิตนะคะ มันทำให้เราด้อยค่าตัวเองแล้วก็รู้สึกขาดแคลนรู้สึกไม่มี รู้สึกขาดอยู่ตลอดเวลา พอเราเห็นคนอื่นในภาพโฮโลแกรม3มิติ แล้วเราไม่เชื่อมต่อตัวตนที่แท้จริงข้างในเราไม่กลับเข้าสู่ข้างในของตัวเองอะ เราก็จะเกิดความรู้สึกอิจฉาริษยาเกิดขึ้นอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างคนอื่นเขาบ้าง อันนี้เป็นพลังงานต่ำทำไมถึงนำเรื่องนี้มาพูดนะคะเพราะว่า ความอิจฉาริษยา มันเกิดขึ้นมาจาก พื้นฐานแห่งความขาดแคลน ถ้าเราฝึก ตัวเอง คือเราไม่ได้ฝึกตัวเองหรอกแต่ว่ามันเกิดการอิจฉาอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะว่ามันต้องเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาเพราะเราเล่นสื่อโซเชียลนะคะเราเล่นสื่อโซเชียลแล้วก็สังคมปัจจุบันนะคะมันทำให้เราต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาและหากว่าเราไม่แก้นะคะไม่แก้นิสัยเนี้ย มันหมายถึงว่าเราอะค่ะดำรงอยู่ในสภาวะ ที่อยู่ในดินแดนแห่งความขาดแคลนอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นอะเราจะไม่สามารถแตะสภาวะ อุดมสมบูรณ์ไม่สามารถแบบ manifest ในสิ่งที่ มีความอุดมสมบูรณ์ความเป็นไปได้ความสามารถไร้ขีดจำกัดที่เราอยากจะสร้างสรรค์ชีวิตของเราอย่างที่เราอยาก จะเป็นนะคะมันไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์ manifest ขึ้นมาให้มันอุดมสมบูรณ์อย่างที่เราเห็นภาพว่าเฮ้ย เราก็สามารถทำในสิ่งต่างๆได้เช่นเดียวกันอะเราไม่สามารถ manifest ให้มันเกิดขึ้นเป็นจริง ในโลกความเป็นจริงส่วนตัวของเราได้เพราะว่าเราอะดำรงอยู่บนพื้นฐานของความขาดแคลน คือจิตใจมันแห้งแล้งแล้วเราก็ อยู่ในสภาวะนั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะถึงแม้จะหลอกจิตนะคะหลอกจิตว่าฉันอยู่ในความอุดมสมบูรณ์นะคะแต่ว่า เปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาอิจฉาคนอื่นอยู่ตลอดเวลานั่นคือสภาวะแห่งการสั่นสะเทือนต่ำของคลื่นพลังงานของเราเลยนะคะ การ manifest หรือว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ย มันทำงานกับ ระดับการสั่นสะเทือนความถี่พลังงาน มันไม่ได้ทำงานว่าเราพูดนะคะ เราพูดเราคิดเนี่ยเรายังหลอกตัวเองได้คือคำพูดหลอกความรู้สึกตัวเองได้ความคิดก็หลอกความรู้สึกของตัวเองได้นะคะแต่ไอ้คลื่นการสั่นสะเทือนของการทำงานของการ manifest หรือว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันทำงานตรงไปตรงมากับ อารมณ์ความรู้สึกจริงๆที่มันเป็นการสั่นสะเทือนของเราจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องขจัดตรงนี้นะคะขจัดไอ้ ความอิจฉาริษยาความการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ยมันต้องขจัดออกก่อน เราถึงจะสามารถ manifest อยู่ใน พื้นที่พื้นฐาน ที่เราอยู่ในความอุดมสมบูรณ์นะคะ หากว่าเรารู้เรื่องเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ ปฏิบัติกับตัวเองอะค่ะให้ดีขึ้น คือเราสามารถที่จะมองตัวเองเนี่ยมีค่าเท่าเทียมกับคนอื่น เราเคยเป็นมาก่อนหมดแล้วแหละอาจจะเคยเป็นดาราดังนะคะนักร้องดังคนที่ประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจ ที่โอ้โหรวยพันล้านอะไรเงี้ย เราเคยเล่นบทบาทนั้นมาหมดแล้ว เราหยุดนะคะเราหยุดมองภาพภายนอก หยุดมองภาพกายภาพ ของ โลกโฮโลแกรมอะค่ะโลกแห่งวัตถุสามมิติเนี่ย หยุดมองภาพ หยุดมองวัตถุหยุดมองผู้อื่นนะคะ แต่ให้เราเนี่ย หยุดยุ่งเรื่องชาวบ้านอะแล้วกลับเข้าสู่ภายในของตัวเอง แล้วก็โฟกัส หมกมุ่นนะคะ อยู่กับภารกิจจิตวิญญาณของตัวเองอะค่ะว่า เราเกิดมาเนี่ย เรามาทำภารกิจอะไร เราเกิดมาเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอะไรกับตัวเรากับจิตวิญญาณของเรา เราต้องการมาพัฒนาอะไร กับจิตวิญญาณ กับจิตสำนึกของเรา เราต้องการที่จะมามีประสบการณ์เรียนรู้อะไร เพื่อที่จะทำให้จิตวิญญาณของเรามันเติบโตพัฒนาวิวัฒน์ขึ้น เราต้องหมกมุ่นอยู่กับ ภายในของเราเพื่อเราจะเชื่อมต่อ Higher Self หรือว่า ตัวจริงของเราอะค่ะตัวตนจริงของเรา เพื่อที่จะรู้ว่าเรามาเพื่อที่จะมาเรียนรู้อะไร มาเพื่อที่จะรับประสบการณ์อะไร แล้วก็โฟกัสนะคะโฟกัสสร้างชีวิตของตัวเอง ที่จะได้เรียนรู้ ในสัญญาวิญญาณที่เรามาเกิดในสิ่งนั้นนะคะ เพราะทุกคนบนโลกใบนี้ ทุกคนที่เป็นร่างกายเนื้อมีจิตวิญญาณนะคะมีจิตวิญญาณของตัวเอง และแต่ละดวงจิตวิญญาณนั้นน่ะเขาก็มีภารกิจมีหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละดวงจิตวิญญาณนั้นๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่มีความจำเป็นเหตุผลใดๆเลยที่จะไปอิจฉาริษยา ที่จะไปเปรียบเทียบ เพราะว่าชีวิตนี้ นะคะ ชีวิตนี้ณตอนนี้ค่ะที่เรามาเกิดอยู่ณตอนนี้ เราต้องการที่จะมาเป็นคนคนนี้เอง เราเลือก เราเขียนบท เรา วาดโครงสร้าง การดำรงอยู่ ของคนคนนี้ค่ะของทุกคนอะที่อยู่ณตอนนี้ที่อยู่ณปัจจุบันขณะตอนนี้ เราอะเลือกเองว่าจะมาเป็นตรงนี้ เป็นคนนี้นะคะอยู่ครอบครัวนี้ทำแบบนี้ทำงานแบบนี้เจออุปสรรคปัญหาอะไรแบบเนี้ยเราดูซิว่าเราจะผ่านพ้นไปได้ไหมถ้าเราผ่านพ้นไปได้มันก็คือ ทำให้จิตวิญญาณของเรามันเติบโตมันพัฒนามันขยายขึ้น คือเราอะเลือกมาเองแล้วทุกคนอะก็เลือก แต่ละบทบาทของเขามาเอง ถ้าเรา จำชาติที่แล้วได้ชาติก่อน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 หลายๆชาติ พันชาติหมื่นชาติแสนชาติล้านชาตินะคะ เราก็เกิดเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นคน แบบนั้นคนดีคนเลวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยเกิดมาหมดแล้วแล้วทุกคนก็เคยเกิดมาหมดแล้ว ถ้าเรารู้แล้วเข้าใจในสิ่งนี้อย่างลึกซึ้งนะ ไอ้นิสัยขี้อิจฉา มันจะมลายหายไปเลย เพราะไม่รู้จะอิจฉาไปทำไมอิจฉามันก็ทำให้เราสั่นสะเทือนต่ำและณ ชาตินี้ณตอนนี้ค่ะ จิตวิญญาณของเราแทนที่จะมาใช้ร่างกายนี้นะคะในการพัฒนาเติบโตเรียนรู้นะคะให้จิตวิญญาณเราขยายใช่ไหมคะ มันเสียเวลาในการที่จะ ไปสั่นสะเทือนต่ำอะค่ะ มันจะเห็นชัดเจนเลยนะคะมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าเราเอาเวลาที่เหลืออยู่ณตอนนี้ค่ะไปจนถึงวันตายเนี่ยณตอนที่รู้เรื่องนี้ไปจนถึงวันตายเนี่ย ตายออกจากกายนี้นะ แต่จริงๆจิตวิญญาณไม่ตายนะ <laughs> มันไปมิติอื่นต่อไปนะคะหากว่าเราเรียนจบแล้วเราเรียนรู้ทุกอย่างแล้ว ascension นะคะ ascension ก็คือจิตวิญญาณมันยกระดับใช่ไหมคะการสั่นสะเทือนสูงของจิตสำนึกเนี่ยยกระดับขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นน่ะเราก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในมิติที่3อีกเราก็จะได้ไปอยู่ในมิติที่มันสูงขึ้นที่เราเรียกมิติที่5นั่นแหละ คือณตรงเนี้ย เหมือนกับว่า มันดูแบบ โหแบบแค่ขี้อิจฉาเนี่ยนะแค่เปรียบเทียบเนี่ยนะมันส่งผลอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ มันสำคัญนะคะมันสำคัญมากๆเลยนะครูก็เลยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายทอดนะคะเพราะว่าตัวครูเองเนี่ยก็ติดตรงนี้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ติดนะคะ เพราะเราก็อยากได้อยากมีอยากเป็นเพราะเราเกิดมาในชาตินี้ค่ะ ดันเขียนบทมาให้ยากจนตั้งแต่เด็ก <laughs> เราก็ต้องฟันฝ่าต่อสู้อุปสรรคอะไรต่างๆมากมายนะคะ กว่าจะ เรียนรู้กว่าจะเติบโตกว่าจะทะลุม่านพรางออกมาได้บ้างนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มากนะก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปฝึกฝนกันต่อไปเพื่อที่จะทะลุปุโป่งให้มันมากกว่านี้นะเพื่อที่จะ อยากจะได้รับปริญญาของโลกมิติที่3แล้วก็ไปมิติอื่นได้แล้วนะคะรู้สึกว่า เรียนรู้ได้ ได้เข้มข้นเหลือเกินนะคะรู้สึกเข็ดพอสมควร <laughs> คือมันก็มีความสุขในระดับหนึ่งอะค่ะในการใช้ชีวิต ในกายภาพที่มีประสาทสัมผัสนะคะเราได้ รับ รสชาติที่อร่อยใช่ไหมคะกลิ่นหอม มองอะไรภาพสวยงามนะคะได้ฟังดนตรีไพเราะได้มี ประสาทสัมผัสนะคะกับ ความรู้สึกดีๆที่มีต่อผู้คนในส่วนที่ดีนะคะ มันก็ดีแต่รู้สึกว่า มันพอแล้วสำหรับ <laughs> บทเรียนในมิติที่3นี้นะสำหรับครูเองนะเพราะว่าก็เขียนบทมาหินพอสมควรสำหรับตัวเองนะ ก็เพื่อที่จะตื่นรู้นี่แหละค่ะก็คือเหมือนว่าถ้าเราผ่านมันไปได้ถ้าเรามองทะลุเกมของโลกมิติที่3ไปได้ แล้วเราเล่นเหนือเกมอะค่ะเราเล่นเหมือนเรารู้กติกาหมดแล้ว แต่ว่า มันจะมีความท้าทายอยู่ว่าเราจะฝึกจิตของเรายังไงให้รู้ทัน อารมณ์ คืออารมณ์มันจะเป็นตัว ปัจจัยหลักในการที่จะ ดำรงอยู่อะ ไอ้ตัวฝึกจิตฝึกอารมณ์ของเราอะค่ะควบคุมอารมณ์ของเราเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักที่เราจะอยู่เหนือเกมของมิติ3ได้ไหมนะคะ ไอ้ตรงนี้แหละที่มันท้าทายมากๆนะคะเราก็ต้องฝึกกันไปแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถอยู่ในจุดนั้นได้นะคะอยู่ในจุดที่แบบ โอ้เห็นตัวเองนะคะ คือเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าอยู่ตลอดเวลา หรือว่ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะแล้วก็เห็นตัวเองเห็นตัวกายนี้นะคะเล่นนะคะ เราก็สามารถที่จะ เหมือนดึง สติปัญญาดึงภูมิปัญญานะคะ ดึงข้อมูลของมิติที่สูงกว่า ในการที่จะตัดสินใจแล้วก็เลือกเล่นเลือกเส้นทาง เลือกไทม์ไลน์อะค่ะแล้วก็เลือกสร้าง manifest ในโลกความเป็นจริงส่วนตัวขึ้นมาให้มันโอเคฉันต้องการที่จะอยู่ในดินแดนที่มีแต่ความสุขความสงบได้แล้วนะคะคือสร้างอะไรก็สร้างได้เพราะว่าเราเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะคะเราเป็นนัก จริงๆแล้วมนุษย์เราอะสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุก็คือสร้างสรรค์พลังงานนะคะ สร้างสรรค์พลังงานนี่แหละคือทุกอย่างเป็นพลังงานสร้างสรรค์พลังงานเนี่ย นำมาให้มันก่อกำเนิดเกิดเป็นวัตถุ ที่จับต้องได้เพราะว่าเราอยู่ในโลกแห่งวัตถุที่จับต้องได้โลกสามมิติมันดีตรงนี้แหละก็คือเราก็จะได้สร้างสรรค์นู่นนั่นนี่ ถ้าเกิดว่าเราสามารถอยู่แบบนี้ได้อะโอเค เราก็จะอยู่ใน เส้นทางของการตื่นรู้เส้นทางของการรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรารู้จักความสามารถที่แท้จริงของเรารู้จักการ ใช้พลังงานนะคะใช้ ความสามารถที่ ดึงพลังงานจากมิติที่สูงกว่าค่ะมา manifest มาสร้างสรรค์นะคะมาสร้างสรรค์ความเป็นของเรานะคะความเป็นของเราแล้วก็ วัตถุสิ่งของที่สร้างสรรค์กันขึ้นมาพวกอะไรล่ะสินค้าบริการเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เราร่วมกันสร้างขึ้นมาในมนุษย์โลกทั้งหลายแหล่นี้นะคะ นี่ก็อธิบายซะยาวเลยนะคะสำหรับวิดีโอ เรื่องความอิจฉาริษยาการเปรียบเทียบนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองตรงจุดนี้ ให้ออกแล้วก็ขจัดมันออกไปซะนะคะเลิกอิจฉาได้แล้วเพราะว่ามันเป็นพลังงานต่ำแล้วมันทำให้เราสั่นสะเทือนอยู่ในการดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความขาดแคลนนะคะตอนนี้เราสามารถที่จะดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความอุดมสมบูรณ์ได้แล้วนะเชื่อมต่อตัวตนที่สูงกว่า ให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ก็คือเรามีสมาธิเราอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละเราเชื่อมต่อเราก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะเล่นแร่แปรธาตุกันไปเลยนะคะว่าอยากจะสร้าง โลกความเป็นจริงส่วนตัวยังไงขึ้นมาให้มันปรากฏอย่างที่เราอยากจะเป็น ในแบบนั้นนะคะก็ อยากจะให้ทุกคนลองฝึกดูนะคะแล้วก็เคลียร์นะคะเคลียร์ อะไรที่มันเป็นพลังงานต่ำๆนะคะก็เคลียร์ออกไปให้ คำว่าเคลียร์ในที่นี้หมายถึงว่าเราไปตีความหมายใหม่เราไปมีมุมมองใหม่นะคะให้กับไอ้ ตัวตนเก่าที่เราเคยมีความเชื่อที่เคยตีความหมาย ในแบบเก่าอะค่ะในกระบวนทัศน์เก่าในโลกเก่าที่เราดำรงอยู่อะให้ตีความหมายใหม่ตีความหมายใหม่มีมุมมองใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันเป็นแค่การ เรียนรู้ เราได้เรียนรู้อะไรจากมันตรงนั้นเท่านั้นเองนะคะไม่ยึดติดไม่อาฆาตพยาบาทเครียดแค้นไม่คิดว่าคนนู้นมาทำอะไรกับเราแล้วเราจะต้องทำคืนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันเป็นการสร้างกรรมแล้วก็เป็นหนี้กรรมแล้วมันก็จะไม่จบไม่สิ้นแล้วมันไม่สามารถที่จะ ออกไปจาก ในมิติ ที่มันใช้พลังงานกรรมในการสร้างสรรค์ให้มันดำรงอยู่ได้นะคะเราต้องอยู่เหนือนะคะเราต้องสั่นสะเทือนเหนือ ในการดำรงอยู่นี้นะคะก็หากว่าชอบวิดีโอนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะถ้ามีคำถามอะไรนะคะก็ให้เขียนคำถามใน ใต้คอมเมนต์ที่วิดีโอนี้ครูจะนำคำถามนั้นนะคะมาทำคลิปวิดีโอตอบให้นะคะสำหรับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะเพราะว่าอยากจะตอบอยากจะทำคลิปวิดีโอที่เป็นการตอบคำถามนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะเจอกันวิดีโอถัดไปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ